วันนี้นะครับมาพบกับ 20 Fact About Me นะครับ เรื่องที่คุณยังไม่รู้กับหมอรัศภูมิมาดูได้ในคลิปนี้ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย บุกถึงห้องนอนเลยนะเนี่ย จะมานอนด้วยเลยมั้ยเนี่ย
อ่ะมาถามข้อแรกกันเลยรีบไปรีบกลับค่ะอาจารย์ แนะนำชื่อนามสกุลหน่อยค่ะ
ชื่อนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์ครับ
อาจารย์เคยเปลี่ยนชื่อไหม
เคยเปลี่ยนชื่อ2รอบ
มีชื่ออะไรบ้าง
ชื่อแรกแรกเกิดเลยชื่อ ทารกไม่ใช่ ชื่อแรกแรกเกิดชื่อเทพนรินทร์ ฟังเป็นไงฮะชื่อเทพนรินทร์เนี่ย
ก็โอเคนะ
เหรอไม่เหมือนแบบพวก
พระเอกลิเกเหรอ
เหมือนพระเอกลิเก แล้วก็รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเคยไปดูอ่านข่าว นักมวยชื่อเทพนรินทร์
<laughs>
เนี่ยเทพนรินทร์สิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่อะไรเงี้ยนะชื่อแรกคือเทพนรินทร์ชื่อที่สองรัฐภูมิ
อ๋อแล้วก็เป็นรัฐภูมิ
อันนี้คือชื่อที่สามรัฐภูมิ
โอเคอาจารย์ชอบชื่อนี้ที่สุดแล้ว
ชอบชื่อนี้ที่สุดใช่
โอเคตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างถ้าไม่นับกับมาสัมภาษณ์กันอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอหายใจอยู่
ใช
อ๋อไม่ใช่
่ อาชีพ
อาชีพก็เป็นคุณหมอเนาะก็คือเป็นหมอตรวจรักษาคนไข้ส่วนใหญ่คนไข้ที่เข้ามาก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับรูปหน้าอันนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็คือเป็น
ค่ะ
อาจารย์สอนหมอผิวหนังหลักสูตรปริญญาโทแล้วก็ยังเป็นวิทยากรรับเชิญบรรยายเกี่ยวกับเรื่องด้านความงามเรื่องของการฉีดโบทูลินัมท็อกซินการฉีดฟิลเลอร์หรือด้านเครื่องมือเลเซอร์ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศครับ
ทำเยอะแยะขนาดนี้ชอบอะไรที่สุด
ชอบที่สุดเหรอชอบเที่ยวไม่ใช่ <laughs> ชอบที่สุดก็คือน่าจะชอบ ยากเนอะน่าจะชอบเรื่องของงานตรวจคนไข้มากที่สุดแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยเท่าที่เราเห็นมันมีแบบหมอหลากหลายแขนงมากเลยทำไมอาจารย์ถึงมาเป็นหมอผิวหนังอะคะ
เพราะว่า จริงๆชอบอายุรกรรมแต่จริงๆผิวหนังเป็น part หนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งของอายุรกรรมนะฮะ ซึ่งจริงๆถามว่าทำไมตอนแรกจริงชอบอายุรกรรมอยากเป็นหมออายุรกรรมแต่ว่าพอมาผ่านตอนที่เราเรียนอะตอนปี5ตอนเป็นนักศึกษาแพทย์ปี5มันต้องผ่าน ward skin คือ Department of Skin หรือว่าเป็น Division Skin เนี่ยนะฮะซึ่งพบว่าเฮ้ยวิชาทางด้านผิวหนังนี่มันเลิศ เลิศที่ว่านี่คือมันไม่ใช่ มันเนี้ยโรคมันแบบหลากหลายโรคชื่อสวยหลากหลายและต้องอาศัยเซนส์ในการวิเคราะห์แล้วเรารู้สึกว่าเวลาพอเราวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์ได้ดีกว่าคนอื่นๆอันนี้ชมตัวเองนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่าวิเคราะห์ได้ดีกว่าคนอื่นในแง่เรื่องของด้านผิวหนังเพราะมันเป็นโรคที่แบบอาศัยความชำนาญเฉพาะด้านในการถึงจะวินิจฉัยออกมาเป็นโรคได้รู้สึกว่าเจ๋งก็เลยชอบมากเลยครับ
แล้วอาจารย์เคยทำหน้าตัวเองบ้างไหม
น้อยมากเคยเหมือนกันครับแต่น้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยเคยฉีดโบท็อกซ์ลดกรามเคยฉีดฟิลเลอร์จมูกตัวเองเคย
กลัวเข็มอาจารย์กลัวเข็มไหมคะ
ฉีดฟิลเลอร์หน้าผากตัวเองเคย กลัวเข็มกลัวเข็มกลัวเข็ม
ทำไมถึงกลัวเข็มอ่ะเป็นหมอนะ
กลัวเข็มมันเสียวสมมติว่าตอนเข็มจะเข้าจิ้มอ่ะหรือใครจะเจาะเลือดนี่ยังแบบ มันเสียวมากมันรู้สึกเจ็บรู้สึกเข็มจะเข้าอ่ะแล้วก็รู้สึกเสียวยังไม่ทันจิ้มเข้าไปก็เสียวแล้วอ่ะกลัวเข็ม
กลัวเข็มกลัวแต่ไม่กลัวเลือดใช่ไหมคะ
ไม่กลัวเลือดแต่กลัวเข็ม
อาจารย์แอบเมาส์เคสทำหน้าเคสแรกที่อาจารย์ได้ทำแบบตอนที่แบบได้เริ่มทำให้ฟังหน่อย
มีคนไข้แรกนี่ที่จำได้เลย2คนแรกในชีวิต และ2คนแรกในชีวิตยังมาหาเราอยู่
อุ้ยจริงเหรอติดมือ
จริง เป็นคนไข้คนที่1และคนที่2ของชีวิตยังมาหาอยู่เลยนะครับซึ่งจำได้เลยว่าคนไข้เขาเข้ามาหาแบบว่าอยากจะมาหาเรามากเลยนะตอนนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาหาแล้วก็คือมาคุยกันแล้วสุดท้ายก็คือ2เคสนี้ก็คือฉีดโบท็อกซ์
แล้วทุกวันนี้คือเขาก็ยังมาทำโบท็อกซ์ฉีดโบท็อกซ์อยู่ไหมคะอาจารย์หรือว่ามาทำปกติหมุนไปเรื่อย
ยังมาฉีดโบท็อกซ์นิดหน่อยส่วนใหญ่2เคสนี้คือก็จะฉีดโบท็อกซ์เขาไม่ได้ฉีดเยอะไม่ได้เน้นฉีดโบท็อกซ์เยอะส่วนใหญ่อาจจะเป็นรักษาเรื่องอย่างอื่นด้วยเรื่องฝ้าเรื่องกระด้วยฮะ
ๆแอบถามส่วนตัวนิดนึงอาจารย์เป็นคนขี้แกล้งไหมคะ
ขี้แกล้งใช่
<laughs> ทำไมถึงชอบแกล้งคนอื่นอ่ะ
พอรู้สึก อาจจะเป็นคนชอบความสนุกอะรู้สึกว่าอยากจะให้คนรอบข้างสนุกแล้วก็รู้สึกว่า มันผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดดีฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าโดนแกล้งคืนบ้างอ่ะ
ก็ได้
ได้เหรอไม่โกรธ
ไม่โกรธ
แล้วอาจารย์กลัวอะไร
ไม่บอกความลับ อันนี้ไม่บอกความลับเดี๋ยวโดนแกล้งเรียบร้อยแล้วนะครับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับหมอรัสภูมิแต่ว่าอาจจะยังมีอีกเยอะนะครับถ้าสนใจก็ติดตามมาไว้นะครับยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์นะกด Subscribe ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับแล้วพบกันกับคลิปดีๆในคราวหน้าครับผมสเปคเหรอฮะชอบอ้วนคลำได้ช็อกที่สุดเหรอ TikTok 300,000 กว่าปลิวแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้คืนจนทุกวันนี้ตกเครื่องพุ่มพุ่มโบ้งรอดมาได้กลัวผีโอ้ยเครียดมากเลยตอนนี้เริ่มเครียดแล้วเป็นคนตลก
ไปวิ่งเลย